โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่ที่สีฐานเฟสติวัลคือเก่าครับพาพ่อแม่พี่น้องมารอเบิ่งโซนของกินครับผมว่ามันมีอย่างเนี้ย โดยถ้าไปแล้วก็สิคล้ายๆเป็นตลาดนั่นแหละครับเพิ่นจัดไว้เป็นบล็อกเป็นบล็อก หมอนี่ก็เป็น ก็ถือว่าดีจังหน่อยเนี่ย โอ้คนหลายแห่งครับ หลายสุปีครับพี่น้องมีทั้งคนไทยมีทั้งต่างชาติเนาะ อ่ะตอนนี้ผมก็เปลี่ยนล็อกยางมาครับ เพื่อชีวิตสิดีขึ้น <laughs> โอ้ไปล็อกใดไปจุดใดคนก็หลายเจ้าครับ โอ้มองนี่กับ เป็นเรือไฟครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวผมว่าย่างเลียดเบิ่งดีกว่า โอเคใครแน่ตัว อืมร้านก็สิคล้ายๆกันเบิดละครับพี่น้อง ก็เป็นร้าน คล้ายๆ street food ทั่วไปครับมีลูกชิ้นมีปลาหมึกมีบักพร้าวมีผัดทงผัดไทย มี ขนมของหวาน อย่างประมาณนี้แหละครับ
เขาจะกินปลาหมึกเหรอ
โอ้การจราจรติดขัด โอเคครับตอนนี้เขาก็มาหม่องว่างๆเบื้องกลาง แล้วล่ะครับ ของโซนของกินเนาะ ย่างขึ้นทางเหนือไปพูดล่ะครับก็สิเป็น โซนของเล่นครับ โซนสวนสนุกมีสไลด์ดอกสไลเดอร์มีสิงซ่าสวรรค์ มีม้าหมุน มีรถไฟ มีเครื่องเล่นปลาหมึกมีหยังโอ้หลายแนวครับ เรียกได้ว่าเป็นคอมเพล็กซ์เลยก็ได้ มีทั้งตลาดแล้วก็มีโซนของเล่นครับ เกาลัดเยาวราช นี่ครับขวดสดๆใหม่ๆเลย ลูกชิ้นปลาระเบิด ชีส spicy เฟรนช์ฟรายชีส อ๋อไดฟุกุกับมีครับพี่น้อง สิบบาทเท่านั้นเด้อ โอ้ ลูกชิ้น เฟรนช์ฟรายชีส บาร์บีคิวโอเคเขาก็ย่างมาฮอดโซนของเล่นแล้ว โดยรวมทั้งหมดก็สิมีประมาณนี้แหละครับสำหรับโซนของกิน ตอนนี้ ว่าแล้วก็ได้ ผมขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องไปหาอย่างกินก่อนเด้อครับ รู้สึกว่ามันหิวแล้ว ผมบ่สามารถ อดทนต่อความหิวโหยได้ ไบร